สบายดีพี่น้องจ๋า เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องมากินตำทะเลอีกแล้วจ้ะ ตำทะเลอีกแล้วจ้ะนี่ ตำทะเลกุ้งสดนะจ๊ะเนาะ มีหอย เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเนาะ มีหอยแครงนะจ๊ะเนาะ มีหอยแครงจ้ะ ตำทะเลเนี่ยมีหอยแครงนะจ๊ะเด้อ มีหอยแครง ปูอัด แล้วก็ปูม้าจ้ะ แล้วก็กุ้งสดนะจ๊ะเนาะ มากินกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ผักก็คือเก่าจ้ะ ผักอันเก่าล่ะ ที่สำคัญนะจ๊ะเด้อ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะจ๊ะเนาะที่ได้กินน่ะ แมงอันนั้นจ้ะ แมงขี้เต่าจ้ะ แล้วก็ทอดหมูนะจ๊ะเนาะ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 หน่อยนึงก่อน มา มา กินบ่
กินข้าวกับหมู
อ๋อ หมูแต่ซื้อไปนางไก่ น้ำนางไก่แม่ <coughs> มาแม่ ข้าวเหนียวก็มี เอาติ๊บข้าวเหนียวมาเลย
นั่น
โอ๊ย
เอาได้เอาข้าวเจ้า สตอยังบ่ใส่
แกะไหมแม่ สตอไว้ใส่เฮือนเด้อแม่เด้อ ในลงไว้ตาราง ไม่เด้อเขา
ไว้ทางเฮือน
อันนี้นี่ล้างใส่ไหมเนี่ย
จ้ะ
แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ สตออะจ้ะเนาะ มา มาพี่น้องจ๋า ผมวัดนี่ วัดเถอะ น้ำมันกะ มีหอยพร้อมเนาะ หอย 1 กิโลจ้ะ เผ็ดคือเก่าพี่น้อง เผ็ดคือเก่า แซ่บคือเก่าจ้ะ ตำเองแซ่บเองเร่งพ่อ เอาพี่น้องเนาะ หอยแครงบ้านๆ นี่เนาะ หอย 1 กิโล อังตูนเด้อ มากินนำพี่เด้อ กี้เอ้ย มากินนำพี่เด้อ กินทอดหอยนี่ <coughs>
เดี๋ยวผ่ามาห้องแบบ มึงจะห้องน้ำแล้ว มันก็โดนดอก
บ่ต้องดอก บ่ต้องดอก แม่เอามือห้องไว้อยู่ กุ้งกรอบๆ ฮะ กุ้งนี่แปลว่าอัน แช่น้ำแข็ง แช่โซดา อย่างดีเลยจ้ะ บ่มีคาวจ้ะ มีแต่คาวเดียวเหมือน อ้าว ขนมเส้นนะลูก ขนมเส้นแม่ๆ นะไป น่าจะกล้าลืมเนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง หัวหนึ่ง ไอ้หอยแครงนี่โลนึงเลยพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงมาข้างล่าง ตัวแข็งมันน่ะ แซ่บพี่น้องจ๋า เรียบเลย หอยแครงอยู่ข้างล่างพี่น้อง หอยแครง 1 กิโลจ้ะ เผ็ดคัก เผ็ดสุดยอดเลย แถมเข้าปากมันไปใส่อยู่ นี่ปูม้าพี่น้อง ปูม้าสดๆ เดี๋ยวแพรวาลวกเดี๋ยว กินเถอะ
เดี๋ยว กินก่อน กินก่อน
กินเถอะ อันนี้ก็มีหอย โอ้ นี่ปูอัดอีกก็ แซ่บนัว หวานหวานเนี่ยปู แซ่บ สุดยอดเลย หวานแฮงพี่น้อง ปูมีไข่พร้อมไหมพี่น้อง ยังเหลือขาวๆ หน่อย อร่อยมาก อยากกินเถอะ มันเป็นปูนิ่มพี่น้อง บ่แข็งอ่ะ ปลาปู ปูสดๆกุ้งสดๆแพรวาก็บ่ค่อยถนัดปานใดเด้อพี่น้อง ส่วนมากให้แฟนกิน แม่หอย หอยปู
แล้วค่อยเอา
หอยแครง
ยังไม่
หอยแครงข้างล่างพี่น้องเอ้ย เอาตาเนาะ <laughs> มามามา ปูสามตัว ปูกับมันมันพี่น้องจ๋า มื้อนี้แอบถ่ายน้องน้ำฝน มันขายของได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกี้เด้อ ตูนเด้อ มากินนำพี่เด้อ แม่ดูอ่อนเด้อ
ทำไมอ่อนเลย โอ้โห
อ่างแม่อ่อนก่อน
แซ่บ
แม่นปูนี่
เอาละ
แต่กาบมันเนาะ พี่จะ ปูม้าสามตัว เนื้อหวาน อร่อยไหมเนี่ย
เอาแล้ว แม่แค่กิน
เช็ดน้ำเช็ดเลยมั้ง นะ วัดกินเถอะวัดเดียว ต่อพี่น้องจ๋าเมื่อกี้โทรศัพท์เขาอีกแหละ แพรวาว่าสิบ่ถ่ายต่อเด้ ก็เลยโอ้ย ต่อซะ นั่งกินกุ้งเบิดตั้งหลาย <coughs> ตัวนี้ให้น้องฝน อันนี้ให้น้องฝนซะ เอา กินได้เด้อ ไม่ให้น้องฝนดอก ไม่ให้น้องฝนดอก น้องฝนมันจะไปอันนั้นเอา มันจะไปลวก เพิ่นว่าเพิ่นอยาก เพิ่นแพ้ แต่ว่าเพิ่นกินยาเพราะ เข้มข้น ไปได้แล้วเนาะ เก่าจ้ะ ปุ๊บ เอาไปกินเถอะ มาแข่งลูก
ตัวนี้เราต้องแซ่บกับกุ้งมัน
มาแกงเนี่ย หวานแฮง อ้วนๆ พี่น้อง แพรวาสิบอกวิธีลวกหอยแครงเด้อ ลวกยังไง ให้มันแบบเลือดบ่ให้มันไหลจ้ะพี่น้องนี่ เลือดสิกล้ามเนาะจ้ะเนาะ แพรวาสิบอกสูตรเด้อ พี่น้องซื้อมาปุ๊บ ยันผ้าลวกเลยพี่น้อง เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ถุงธรรมดานี่ล่ะ ใส่ถุงธรรมดาไว้คืนหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวก็มาต้มน้ำเดือดๆ เด้อ ต้มน้ำเดือดๆ เดี๋ยวก็เอาหอยลง แล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็คน คน คน น้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็งมาผสมกับน้ำเย็นจัดเลยจ้ะ ล้างน้ำจักหน่อยเด้อ เปิดน้ำผ่านน่ะจ้ะพี่น้อง เอาใส่ตะกร้าหรือใส่ตะแกรงเหล็กน่ะ เปิดน้ำใส่หอยแครง แล้วก็ไปลงในน้ำที่เย็นจัดพี่น้องเนี่ย สิได้มาแบบนี้จ้ะ น้ำ แล้วก็หอยนี่สิสดแล้วก็หวานพี่น้อง สูตรในสูตรแพรวาเฮ็ดตั้งแต่นานเลยจ้ะ เนี่ย อันมันก็สิเห็นบ่นี่ เลือดมันก็สิเป็นกำๆ แน่นี่ เลือดมันสิบ่ อันหอยน่ะเนาะ น้ำหอยนี่ที่ว่ามันเป็นสีแดงๆ ก็เลือดมันน่ะเนาะ มันบ่ได้ออกจากตัวมันจ้ะพี่น้อง บ่จั่งได้ออกจากตัวหอยนะจ้ะเนาะ เวลากินมันก็สิหวานจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้เอาอัน ปล่อยเลือดมันออกนะจ้ะเนาะ ปล่อยน้ำ บ่ได้ คือเขาลวกที่ว่าลวกตามตลาดนัด ลวกสดซื้อ อย่าซื้อจั่งซั้นพี่น้อง ซื้อแบบสดเนี่ยมาล้างเองลวกเองจ้ะ อยากกินแบบใดก็ได้เบิดนี่เห็นบ่นี่ พี่น้องเบิ่งเนี่ย เอา เบิ่งจ้ะนี่ มันสิสด กล้องโฟกัสให้แม่สิดู กล้องก็บ่โฟกัส กล้องก็ได้ มันสิหวานสดพี่น้อง มาหอยโลนึงจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ากินไปหลายเดี๋ยว มาเถอะ มา เอามา กูมา น้องฝน น้องฝนกินข้างๆ เด้อ บ่มาเอากล้องนั่ง แต่ว่า คันถ่าย ถ่ายเองปากดีเด้ ปากเบาแวบๆ เราจะเห็นกล้องแม่น่ะ เงียบกริบ แซ่บๆ พี่น้องจ๋า เอาอันนี้ออกเลยเด้อ เปลือกของหน้ามันจะขมน่ะ เอาไว้ให้ เอาเต็มของหน้า เอาของหน้าอย่ามาเห็นนะ เดี๋ยวมาใส่ ไอ้วัน หอยแครง
อันเดียว
เอาไว้ในนี่เด้อ โอ้ย แสบท้องแฮงพี่น้องเอ้ย กระเพาะทะลุกับวันนี้แหละ กระเพาะทะลุแฮง แสบท้องพี่น้องเอ้ย แสบท้องยาวๆ เลยเหรอ มันเผ็ดหลาย เอามาปวด เอาไว้นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวเราคุยกันไป
ไปถามมันเถอะ ใส่สูตรไหมแม่ มา มา ฉีกมาไหม พี่น้องจ๋า เรื่องแต่น้ำก็ดีจ้ะ เอาแค่นี้หน่อยแล้วน้องฝนเพิ่นสิจัดการจ้ะ คลิปนี้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวพากินแพรวาคือเก่าจ้า ที่สำคัญนะจ๊ะเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งจ้ะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเนาะจ้ะเนาะ สู้ไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ